สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะพาท่านมารู้จักพระกริ่ง พระกริ่งเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมสูง จากผู้ศรัทธามาตั้งแต่สมัยอดีต เนื่องจากมีพุทธคุณครอบจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นด้านโชคลาภความแคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เมตตามหานิยม นอกจากนี้ยังเป็นวัตถุมงคลที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้บูชา ให้ดำเนินชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมีสติ ซึ่งปัจจุบันพระกริ่งยังเป็นวัตถุมงคลที่เหล่าผู้ศรัทธาและนักสะสมต่างหาเช่าพระกริ่งมาบูชา โดยวันนี้ทางช่อง montrasaksit ได้รวบรวมพระกริ่งที่ยอดนิยมมาให้ทุกท่านได้รู้จักกัน ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าพระกริ่งท่านเป็นใครหรือพระกริ่งคือพระอะไร ในคลิปวิดีโอนี้เรามีคำตอบ พระกริ่งคือพระพุทธรูปขนาดเล็ก โดยมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปประทับนั่งอยู่บนอาสนฐานบัวคว่ำบัวหงาย แสดงท่าปางมารวิชัยพระหัตถ์ซ้ายมักถือหม้อยาหรือผลไม้ ด้านในตัวพระจะใส่เม็ดโลหะเล็กๆ นิยมเป็นโลหะ9ชนิด ได้แก่ทองคำทองแดงเงินดีบุกพลวงสังกะสีชินประหลอดและเจ้าน้ำเงิน ส่วนเรื่องขนาดตัวพระนั้นมีทั้งขนาดใหญ่ และขนาดเล็กสำหรับบูชาในบ้านและพกพาติดตัว การสร้างพระกริ่งครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นที่ทิเบต เรียกว่าพระไภสัชคุรุเป็นปังหนึ่งของพระพุทธเจ้าในลัทธิมหายาน ซึ่งในสมัยนั้น เรื่องการรักษาไม่ได้เจริญเท่าปัจจุบัน ผู้คนจึงสร้างพระกริ่งขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องราง ในการปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆออกไป แล้วใส่โลหะเล็กๆลงไปในตัวพระ เมื่อเขย่าแล้วจะเกิดเสียงเพื่อว่าการอธิษฐานนี้ส่งไปถึงพระพุทธองค์ พระกริ่งในแวดวงพระเครื่องนั้นมีจำนวนมากมาย แต่จะมีพระกริ่งที่ได้รับการพูดถึงในวงกว้างจากผู้ศรัทธา และเป็นที่นิยม และเป็นพระกริ่งที่เหล่านักสะสมไม่ควรพลาด เรามาดูกันว่า 10 อันดับสุดยอดพระกริ่งของเมืองไทยมีรุ่นอะไรบ้าง เรารวบรวมมาให้ท่านนักสะสม และผู้ศรัทธามารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่อันดับ 10 พระกริ่งนางพญา จังหวัดพิษณุโลก พระกริ่งนางพญาจังหวัดพิษณุโลก มีพุทธลักษณะโดดเด่นคือพระพุทธรูปทรงเครื่องตามแบบสมัยอยุธยา มีความงดงามอย่างยิ่งนอกจากนี้ยังได้พระเกจิชื่อดังหลายท่านมาร่วมปลุกเสกพุทธคุณด้านเมตตาเสริมอำนาจบารมี พระกริ่งนางพญาปี 2514 เป็นพระกริ่งรุ่นแรกของวัดนางพญาพิษณุโลก จะสร้างวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2514 ได้รับการออกแบบและแกะแม่พิมพ์ โดยนายช่างเกษมมงคลเจริญ พุทธลักษณะพระกริ่งนางพญาเป็นพระปางมารวิชัย ประทับบนบัวชั้นเดียวจัดเป็นพระกริ่งยอดนิยมและหายาก มีความคมชัดงดงามและอ่อนช้อยที่สุดในบรรดาพระกริ่ง อุดกริ่งลงยันต่อโค้ดซ้ายขวา รูปแบบพิมพ์ พระเป็นการถ่ายทอดพุทธศิลป์จากพระบูชาอยุธยาทรงเครื่อง ทรงเสิร์ชได้วิจิตรสวยงามจากพระเกศจรดปลายฐานสภาพสวยคมชัดสมบูรณ์ พิธีมหาพุทธาภิเษกโดยอาจารย์สวัยสุมโนวัดราชนัดดาเป็นเจ้าพิธี จัดพิธีปลุกเสกครั้งยิ่งใหญ่นิมนต์พระเกจิดังเช่น 1. หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพลี 2. หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ 3. หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม 4. หลวงพ่อเกษมเขมโกวัดสุสานไตรลักษณ์ 5. หลวงพ่อทบวัดชนแดน 6. หลวงพ่อบุญมีจังหวัดเชียงใหม่ 7. หลวงพ่อโอดวัดจันเสน 8. หลวงพ่อผาวัดอุดมมงคลคีรีเขต 9. หลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไล จึงถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่ซึ่งออกแบบได้อ่อนช้อยสวยงามยิ่งนัก พุทธคุณด้านเมตตาเสริมอำนาจบารมี กริ่งธรรมราชาถือได้ว่าเป็นกริ่งพระราชบิดา พระนเรศวรมหาราช กริ่งนางพญาถือได้ว่าเป็นกริ่งพระราชมารดา พระนเรศวรมหาราช ก้นฐานต่ออักขระสองโค้ดก้นอุดกริ่งลักษณะฝากริ่งเป็นรูปดอกบัว จัดสร้างโดยวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลก สมัยพระอาจารย์ถนอมเขมจาโรและพระครูบวรชินรัตน์ โดยมีสมเด็จพระวันรัตน์ ปุณปุณสิริ ซึ่งต่อมาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 17 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และทรงจุดเทียนชัย พระอาจารย์สวัยสุมโนเป็นเจ้าพิธี พระครูวามเทพมุนีเป็นประธานฝ่ายพราหมณาจารย์ และหลวงพ่อเงินวัดดอนใหญ่หอมทำพิธีดับเทียน อันดับ 9 พระกริ่งนเรศวรวังจันทร์ปี 2515 การสร้างพระกริ่งนเรศวรวังจันทร์มีอาจารย์เทพสาริกบุตร เป็นเจ้าพิธีพระกริ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านไสยเวท และเป็นผู้มีส่วนร่วมในพิธีสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับพระกริ่งวัดสุทัศน์มาแล้วมากมาย โดยพระกริ่งนี้มีพุทธคุณโดดเด่นเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย พระกริ่งนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกจัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2515 ถือเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากพิธีหนึ่ง เป็นพิธีจักรดิพักมหาพุทธาภิเษก ณ พระวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลก ตามประวัติในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พิธีจักรดิพักมหาพุทธาภิเษกครั้งแรกได้จัดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 และจัดขึ้นอีกครั้งเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2515 ในสมัยรัชกาลที่ 9 หลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏว่ามีการจัดพิธีเช่นนี้อีกเลย หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองประธานบริกรรมปลุกเสก ในพิธีได้อาราธนาพระเกจิอาจารย์ ซึ่งล้วนแต่สุดยอดแห่งยุคร่วมพิธีปลุกเสก 109 รูปอาทิหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จังหวัด นครปฐม หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อหอมวัดชากหมากจังหวัดระยอง หลวงพ่อสุขวัดโพสายทองจังหวัดบุรีรัมย์ หลวงพ่อสดวัดหางน้ำจังหวัดชัยนาท หลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์กงธนูจังหวัดลพบุรี หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงปู่ถินวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อกี่วัดหูช้างจังหวัดนนทบุรี หลวงพ่อของวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่ออุตมวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อโอดวัดจันเสนจังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อกวยวัดโคสตารามจังหวัดชัยนาท หลวงพ่อจวงวัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพลีธนบุรี หลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตรธนบุรี หลวงพ่อมิ่งวัดกกธนบุรี หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง หลวงพ่อเกตวัดเกาะหลักจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระอาจารย์นำแก้วจันทร์วัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุง หลวงพ่อคงวัดบ้านสวนจังหวัดพัทลุง พ่อหลวงสงวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยจังหวัดชุมพร หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตจังหวัดขอนแก่น พระอาจารย์ถนอมวัดนางพญา พระเกจิอาจารย์ในจังหวัดพิษณุโลก และจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ อันดับ 8 พระกริ่งจตุรงคมณีเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์ปี 2490 พระมงคลราชมุนีหรือที่ผู้คนส่วนใหญ่เรียกขานท่านในสมณศักดิ์เดิมว่า ท่านเจ้าคุณศรีสน ได้สร้างพระเครื่องและพระกริ่งรุ่นต่างๆ ไว้หลายรุ่นล้วนได้รับความศรัทธานิยมจากศิษยานุศิษย์และนักสะสมพระกริ่งอย่างกว้างขวาง พระกริ่งจตุรงคมณีหรือพระกริ่งหนองแสสร้างขึ้นเพื่อสมนาคุณให้กับผู้ที่บริจาคสร้าง พระอุโบสถของวัดพระศรีจอมทองจังหวัดสระบุรี พระกริ่งรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจคือพระกริ่งจตุรงคมุนีปี 2490 หรือที่มีผู้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระกริ่งหนองแสเล็ก สร้างเมื่อวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2490 จำนวน 500 องค์ โดยมีพระเกจิอาจารย์หลายท่านนั่งปรกปลุกเสก อาทิหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพลี หลวงพ่อเสงวัดกัลยาณมิตร หลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบ หลวงพ่อทูลวัดโพธินิมิตร และองค์หลวงพ่อท่านอื่นๆ ที่ไม่ได้เอ่ยนาม นับเป็นพระกริ่งสายวัดอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง พระกริ่งรุ่นนี้มีทั้งใต้ฐานเรียบ และใต้ฐานเจาะเป็นก้นถ้วย ซึ่งมีจำนวนน้อยหายาก อันดับ 7 พระกริ่งไพรีพินาศรุ่นแรกพุทธศักราช 2495 วัดบวรนิเวศวิหาร จัดสร้างขึ้นมาเป็นครั้งแรก พระกริ่งไพรีพินาศรุ่นแรกของประเทศไทย พระกริ่งไพรีพินาศนี้มีพระพุทธคุณสูงมาก ในเรื่องการอำนวยความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ผู้บูชา และสะท้อนความมุ่งไร้หมายอาฆาตพยาบาทของศัตรูไพรี ให้พินาศพ่ายแพ้ไป เนื้อทองผสมที่แก่เนื้อทองคำ ทำให้ปรากฏคราบน้ำทองกระจายตามซอกตามมุมต่าง ในปีพุทธศักราช 2495 สมเด็จพระวชิรญาณวงศ์สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกมีพระชนมายุครบ 80 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงรับบำเพ็ญกุศล ฉลองพระชนมายุ ถวายเป็นพระราชกุศล และในปีพุทธศักราช 2496 ได้มีการประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธปฏิมาทีฆายุมหามงคล จัดสร้างพระเครื่องวัตถุมงคลนามว่าพระไพรีพินาศ โดยจำลองพุทธลักษณะของพระไพรีพินาศเดิม มีทั้งพระบูชาพระกริ่ง พระชัยวัดเหรียญตลอดจนหม้อน้ำมนต์ พระกริ่งไพรีพินาศปี 2496 กรรมวิธีการสร้างตามแบบตำนานพระกริ่ง ที่ได้ตกทอดมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ และมีพุทธลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะคือ กรรมวิธีการสร้างเป็นพุทธศิลปะการเทแบบโบราณ ไม่มีการแต่งผิวหรือแต่งองค์พระและหล่อโบราณโดยใช้ดินขี้วัว อันเป็นสูตรสำคัญในการหล่อพระพุทธปฏิมาแต่สมัยอดีตหลายร้อยปี ทำให้เกิดเอกลักษณ์สำคัญอีกประการหนึ่งคือที่ผิวขององค์พระจะปรากฏดินขี้วัวที่จับบนผิวพระไม่หนาเป็นปึก จะจับอยู่ในรูพรุนละเอียดทั้งองค์พระและสีของดินขี้วัวจะเป็นสีเขียวอมดำเข้ม พระกริ่งไพรีพินาศวัดบวรนิเวศวิหารปี 2495 จะมีขนาดเท่ากันทุกองค์ และจากการถอดหุ่นเทียนด้านข้างโดยรอบขององค์พระจะเป็นตะเข็บซึ่งเกิดจากการประกบแม่พิมพ์พุทธลักษณะเม็ดพระศกด้านหน้าเป็นเม็ดกลมโตมี9เม็ดที่พระเนตรจะมีเม็ดตาดำรูปกลมแบนค่อนข้างนูนต่ำพระหัตถ์ข้างขวาหงายขึ้นฐานด้านหลังด้านล่างเป็นตัวหนังสือบุ๋มไพรีพินาศ ซึ่งติดคมชัดมีตำหนิที่ก้นของพระกริ่งไพรีพินาศเป็นรอยตะไบและรอยเสี้ยนอันเกิดจากร่องรอยของการตะไบให้เรียบหลังจากการอุดก้นหลังใส่เม็ดพระกริ่งลงไป อันดับ 6 พระกริ่งชัยปราการหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีปี 2522 พระกริ่งชัยปราการสร้างขึ้นเพื่อสมนาคุณ ให้กับผู้ที่บริจาคเงินช่วยเหลือในการสร้างอุโบสถวัดต้นหนุนจังหวัดเชียงใหม่มีพุทธคุณโดดเด่นในเรื่องโชคลาภการค้าขายเมตตามหานิยมโดยช่างเททองหล่อที่วัดประดู่ชิมพลี หลวงปู่โต๊ะประกอบพิธีพุทธาภิเษกด้วยตัวท่านเองพิมพ์ทรงใช้แบบพิมพ์พระกริ่งใหญ่เช่นเดียวกับพระกริ่งเปิ้งเย้งและพระกริ่งสายฟ้าต่อโคตรต่างกัน องค์พระมีทั้งผ่านการแต่งกล่าวผิวเรียบและไม่แต่งพระกริ่งต่อโคตรที่ฐานด้านหลังพระชัยวัฒน์ต่อโคตรใต้ฐาน จำนวนการสร้าง 2,522 องค์ประวัติประสบการณ์ผู้ที่นำไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์พุทธคุณทางด้านเมตตาค้าขายมีโชคมีลาภพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะพระอุทิศตนบำเพ็ญเพียรอย่างเคร่งครัดเสมอมีวัดปฏิบัติที่งดงามมาตลอดชีวิตที่อยู่ในร่มกาสาวพัส เรื่องพระพุทธคุณโชคลาภนั้นทวีคูณกับคนที่เป็นคนดี หากผู้บูชาเป็นผู้ประพฤติตนดีตามคำสั่งสอนของหลวงปู่โต๊ะท่านจะพบกับโชคลาภเมตตามากมายและแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างไม่ต้องสงสัย อันดับ 5 พระกริ่งชินบัญชรก้นอุดพรายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 2518 พระกริ่งชินบัญชรก้นอุดผงพรายกุมารสร้างขึ้นเพื่อสมนาคุณให้ประชาชนที่ร่วมบริจาคค่าซ่อมถาวรวัตถุโดยพุทธลักษณะของพระกริ่งนี้ถอดแบบมาจากพระกริ่งใหญ่ของจีนพระทุกองค์จะตอกหมายเลขและโค้ดกำกับไว้บริเวณด้านหลัง พระกริ่งชินบัญชรก้นอุดผงพรายกุมาร ตอนนี้นิยมเช่าหาต้องว่ากันว่าประมาณ3ล้านถึง10ล้านบาทแล้วแต่สภาพและโค้ดที่เอาออกซึ่งแพงสุดจะเป็นโค้ดอีกซึ่งต้องบอกว่าราคาตอนนี้แทบจะหาเช่าบูชากันไม่ได้เพราะสร้างเพียง101องค์เท่านั้นก็ไม่ใช่ว่าจะหาไม่ได้เลย สำหรับท่านที่ต้องการพระกริ่งก้อนอุดผงพรายกุมารที่ทันหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกเดียวและที่สำคัญท่านเสกนานมาก แถมยังต่อโค้ดศาลาโค้ดเดียวกับที่ต่อพระกริ่งชินบัญชรพระกริ่งชินบัญชรก้นอุดผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นั้นปัจจุบันเล่น กันหลักหลายหลายล้านบาทไปถึงเลข8หลักนานแล้วและคงไกลเกินเอื้อมสำหรับคนทั่วไปแต่ยังมีพระกริ่งอีกรุ่นหนึ่ง อาจารย์ชินพรสุขสถิตถวายให้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกที่สำคัญต่อโคตรศาลาเดียวกับที่ต่อพระกริ่งชินบัญชรเลยครับยังได้อุดผงพรายกุมารและมวลสารวิเศษด้วย โลหะที่สร้างพระกริ่งนี้ประกอบด้วย 1. ทองชนวนของท่านเจ้ามาวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร 2. ทองชนวนพระกริ่งพระชัยวัดอรหังของหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปัง 3. แผ่นยัน108ตามตำรับสร้างพระกริ่งซึ่งได้ถวายให้หลวงปู่แหวนเสกไว้ พร้อมกับเมื่อคราวเสกพระกริ่งพระชัยวัดอรหัง ทำพิธีปลุกเสกเมื่อเดือนเมษายน 2518 ต่อมาพระอาจารย์ทองเจือได้มอบพระกริ่งและเหรียญรุ่นแรกของตุ๊เจ้าเสือดาว ให้แก่อาจารย์ชินพรซึ่งได้นำพระกริ่งจำนวน100 กว่าองค์พร้อมพระปรกใบมะขามและเหรียญของตุ๊เจ้าเสือดาวไปขอให้หลวงปู่ทิมปลุกเสกให้โดยเปิดห่อให้ท่านดูทั้งพระกริ่ง และพระปรกใบมะขามและเหรียญหลวงปู่ทิมท่านได้ปลุกเสกให้ตั้งแต่เดือนเมษายน 2518 จนถึงต้นเดือนตุลาคม 2518 ก่อนที่ท่านจะเข้าโรงพยาบาลไม่ถึงอาทิตย์เมื่อได้รับพระกริ่งที่หลวงปู่ทิมปลุกเสกมาแล้วอาจารย์ชินพรได้เอาโค้ดตราศาลาที่ใช้ตอกแผ่นเงินของพระกริ่งก้นเงิน มาตอกไว้ด้านหลังทุกองค์เพื่อให้เป็นเครื่องหมายแยกกับพระกริ่งที่หลวงปู่ทิมไม่ได้ปลุกเสก อันดับ 4 พระกริ่งตั๊กแตนหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพระกริ่งตั๊กแตนถูกสร้างขึ้นเพื่อสมนาคุณให้กับประชาชนที่ร่วมทำบุญสร้างเขื่อน โดยพระกริ่งตั๊กแตนนี้ส่วนใหญ่มีพุทธลักษณะโดดเด่นคือถือดอกบัวและหม้อยาเป็นพระกริ่งที่มีพุทธคุณสูงเลื่องลือในเรื่องการปัดเป่าสิ่งไม่ดี แต่ปัจจุบันตัวพระกริ่งค่อนข้างหายากแล้วกล่าวกันว่าหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังมีแรงบันดาลใจจากพระกริ่งตั๊กแตนของเขมรที่ใช้บูชาติดย่ามอยู่จึงนำสายประคำที่มีลักษณะเป็นเม็ดตุ่มจุดเด่นของพระกริ่งตั๊กแตน มาใช้เป็นต้นแบบในการสร้างพระชัยวัดวัดหนัง ซึ่งเทหล่อแบบโบราณก้นอุชันโรงเพื่อสมนาคุณผู้ร่วมทุนสร้างเขื่อนกั้นน้ำหน้าวัดพระกริ่งที่ถูกหยิบมาพูดคุยกันในอันดับต้นคือพระกริ่งตั๊กแตนซึ่งถือว่าเป็นพระกริ่งที่ค่อนข้างหายากค่านิยมและพุทธคุณสูงมากจัดเป็นพระกริ่งนอกอีกชนิดหนึ่ง ที่ปรากฏนิยมเช่าหากันอย่างกว้างขวางและมีค่านิยมสูงมีกำเนิดมาจากประเทศเขมรซึ่งสร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ผู้เปลี่ยนแปลงจากเทวสถานมาเป็นพุทธสถานมีประวัติประสบการณ์อภินิหารมากมายจากปากปู่ย่าตายายมาสู่ถึงคนในยุคปัจจุบันก็เลยเป็นที่สอดแสวงหาของนักนิยม สะสมพระเครื่องและเครื่องรางของขลังซึ่งทุกท่านมีความเชื่อกันว่าเมื่อได้กริ่งเขมรไม่ว่าจะเป็นยุคต้นยุคกลางหรือยุคปลาย นำมาบูชาพกพาติดตัวความเป็นสิริมงคลก็จะเกิดเรื่องของสิ่งที่เป็นอัปมงคลก็จะไม่มีเกิดขึ้นแน่นอนทั้งมีอานุภาพกำจัดศัตรูให้พ่ายไป และสร้างเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมกำเนิดของพระกริ่งตั๊กแตนจากศาสนาพราหมณ์ซึ่งเป็นนารายณ์อวตารปางหนึ่ง ฉะนั้นกำเนิดของพระกริ่งเขมรหรือพระกริ่งหน้าตั๊กแตนจึงไม่ใช่รูปจำลองของพระไภสัชยคุรุซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งอวตารลงมาเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้หายจากความเจ็บไข้ได้ป่วย ตามในพุทธศาสนาลัทธิมหายานไปประเทศจีนและทิเบตแต่ทว่าสร้างเป็นรูปจำลองขององค์พระนารายณ์ในสมณาวตารกำเนิดของพระกริ่งในประเทศจีนไทยและทิเบตจึงมีความแตกต่างกับพระกริ่งของเขมรที่เรียกกันว่าพระกริ่งตั๊กแตนด้วยเหตุที่กล่าวมาการบรรจุเม็ดกริ่งของพระกริ่งตั๊กแตน จะแตกต่างกับพระกริ่งใหญ่และพระกริ่งบาเกงคือใช้วิธีการเทหล่อชนิดบรรจุเม็ดกริ่งในตัวซึ่งวิธีการนี้ถือเป็นต้นแบบของการหล่อพระกริ่งวัดสุทัศน์ในเวลาต่อมา อันดับ 3 พระกริ่งญาณวิทยาคมหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 2535 พระกริ่งญาณวิทยาคมถูกสร้างและปลุกเสกโดยหลวงพ่อคูณ พระกริ่งญาณวิทยาคมของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนี้สร้างและปลุกเสกเป็นพิเศษที่วัดบ้านไร่ปีพุทธศักราช 2535 วันที่ 4 ตุลาคม 2535 อันเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อคูณ และเป็นการฉลองสมณศักดิ์พระญาณวิทยาคมเถระของหลวงพ่อคูณซึ่งในการจัดสร้างพระกริ่งนี้ได้จัดสร้างพระชัยวัฒน์ญาณวิทยาคมขึ้นด้วย พระกริ่งญาณวิทยาคมจัดสร้างโดยมีรูปแบบคล้ายพระกริ่งใหญ่ด้านหลังที่ฐานมีอักษรว่าญาณวิทยาคมคูณมีการตอกหมายเลขกำกับและมีการตอกโค้ดตัว ไว้ที่บริเวณพระโสนีสะโพกขององค์พระและในบางองค์ที่ใต้ฐานหลวงพ่อคูณจะจารตัวไว้ให้พระกริ่งญาณวิทยาคมนี้นับว่าเป็นพระกริ่งคู่บารมีของหลวงพ่อคูณทีเดียวกล่าวคือมีรูปแบบการจัดสร้างที่สวยงามมีจำนวนการสร้างเท่าที่ผู้จัดทำหาจากหนังสือ และรายละเอียดผ่านทางเว็บไซต์เกี่ยวกับพระเครื่อง พระกริ่งเนื้อทองคำจัดสร้างขึ้นจำนวน100 กว่าองค์เท่าที่พบหลวงพ่อคูณจะจารอักขระไว้ที่ด้านก้นของพระกริ่งด้วยเป็นส่วนใหญ่พระกริ่งเนื้อเงินจัดสร้างขึ้นจำนวนพันกว่าชุดองค์โดยพระกริ่งเนื้อเงินจัดสร้างเป็นชุดให้บูชาคู่กับพระชัยวัฒน์ พระกริ่งเนื้อวโลหะจัดสร้างขึ้นจำนวน 6,000 กว่าองค์พระกริ่งเนื้อวโลหะตอกโค้ดพิเศษจะสร้างขึ้นคาดว่าเพียงเล็กน้อยไม่ทราบแน่ชัดสันนิษฐานว่าแจกให้กับพวกกรรมการโดยพระกริ่งเนื้อวพิเศษนี้คือโค้ดจะตอกไว้ที่บริเวณพระโสนีสะโพกและฐานตามลำดับ อันดับ 2 พระกริ่งปวเรศสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์วัดปวรนิเวศพระกริ่งปวเรศเป็นต้นตำรับของพระกริ่งทั้งหมดเป็นองค์แรกที่ถูกสร้างขึ้นในประเทศไทยโดยมีพุทธลักษณะคล้ายปางหมอยาและเชื่อว่ามีพลังพุทธานุภาพสูงรักษาทุกโรคภัยได้ ซึ่งราคาปัจจุบันของพระกริ่งปวเรศนั้นสูงมากถึงหลักหลายล้านเลยทีเดียวพระกริ่งปวเรศเป็นพระกริ่งที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์โปรดให้พระยาเวียงในนฤบาลสร้างขึ้นมีพระพุทธรูปลักษณะปางหมอยาเป็นชื่อเรียกพระกริ่งที่สร้างโดยฝีมือของช่างสิบหมู่หรือช่างหลวง ตั้งแต่พุทธศักราช 2382 ถึง 2434 ในอาณาจักรพระเครื่องราง ที่นับถือว่ามีอานุภาพขลังศักดิ์สิทธิ์เป็นที่รู้จักแพร่หลายในหมู่นักนิยมพระเครื่องตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 4 สืบมาถึงปัจจุบันมีราคาซื้อขายสูงที่สุดในประเภทพระโลหะ การสร้างมีพิธีพระพุทธาภิเษกและมีพิธีโหรพิธีพราหมณ์ และพิธีบวงสรวงอัญเชิญเทพเทวา พระเบื้องบนมาช่วยร่วมพิธีกรรมต่างๆ ประวัติการสร้างพระกริ่งปวเรศ พระกริ่งในสมัยรัตนโกสินทร์เริ่มสร้างที่มีความโดดเด่นมาก ในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพุทธศักราช 2382 จัดได้ว่าเป็นพระกริ่งยุคเริ่มบุกเบิกและมีพลังพุทธานุภาพแรงที่สุด พระกริ่งปวเรศเริ่มมีชื่อเสียงในวงแคบๆ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 เป็นต้นมาถึงยุคของรัชกาลที่ 5 พระกริ่งที่โด่งดังในอดีตล้วนแต่เป็นพระกริ่งที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีร่วมอธิษฐานจิต เนื่องจากพระกริ่งและพระกริ่งปวเรศมีจำนวนการสร้างมาก แต่จำนวนเกือบทั้งหมดถูกเก็บรักษาไว้ในกลุ่มของวัดพระแก้ว วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทำให้บุคคลทั่วไป ในยุคหลังสมัยรัชกาลที่ 5 แทบไม่เคยพบเห็นและรู้จัก อันดับที่ 1 พระกริ่งฟ้าผ่าหลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานาวาปี 2480 พระกริ่งฟ้าผ่าหรือพระกริ่งประภามณฑลหนึ่งในพระกริ่งสายวัดสุทัศน์ที่ถูกสร้างโดยพระครูกัลยาณวิสุทธิ์มูลเหตุการสร้างพระกริ่งฟ้าผ่าเนื่องด้วยในปีพุทธศักราช 2480 สมัยที่ท่านเป็นพระครูกึ่นนั้นเป็นช่วงที่เกิดสงครามอินโดจีน ในฐานะที่ท่านเคยเป็นทหารมาก่อน จึงมีความปรารถนาที่จะช่วยประเทศชาติ ตามวิสัยที่สมณเพศพึงกระทำได้ ปรารภที่จะสร้างพระกริ่งประภามณฑลขึ้น เพื่อแจกจ่ายให้แก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหา และลูกบ้านที่ไปออกสนามรบ ท่านจึงเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชแพติสเทโว ณ วัดสุทัศนเทพวราม เพื่อทูลขออนุญาตจัดสร้างและอาราธนาทรงเป็นประธานจุดเทียนชัย และกำกับการบวงสรวง จนเสร็จพิธี ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชแพติสเทโว ทรงประทานอนุญาตให้จัดสร้าง พร้อมมอบแผ่นทองลงอักขระและชนวนพระกริ่งรุ่นเก่าๆ ที่สะสมไว้เพื่อใช้เป็นชนวนในการหล่ออีกด้วย พิธีเททองและพุทธาภิเษกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยในขณะทำพิธีได้เกิดปรากฏการณ์อัศจรรย์ขึ้นถึง2 ครั้ง2 ครา ต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระสังฆราชแพติสเทโว และผู้มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ครั้งแรกท้องฟ้าที่สว่างไสวอยู่กลับมืดครึ้มลง แล้วเกิดอสุนีบาตผ่าลงมากลางปริมณฑลพิธี จนเป็นที่โกลาหลแก่ผู้ร่วมพิธี แต่ปรากฏว่าไม่มีใครได้รับอันตรายเลย ครั้งที่สองขณะที่สมเด็จพระสังฆราชแพติสเทโว ทรงจับสายสิญจน์ในพิธีเททอง สายสิญจน์เส้นหนึ่งได้ถูกลมพัดตกลงในเบ้าหลอมเนื้อโลหะที่กำลังร้อนแต่กลับไม่ไหม้ไฟสร้างความเลื่อมใสศรัทธายิ่ง สมเด็จพระสังฆราชแพติสเทโวจึงทรงประทานนามพระกริ่งนี้ว่าพระกริ่งนิรันตรายแต่คนส่วนใหญ่มักเรียกพระกริ่งฟ้าตามเหตุอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นและเรียกติดปากกันมาจนทุกวันนี้พระกริ่งฟ้าผ่าหรือพระกริ่งนิรันตรายหลวงพ่อกึ่นวัดดอนยานาวา สร้างด้วยวิธีการเททองหล่อแบบโบราณและบรรจุกริ่งในตัวเหมือนพระกริ่งวัดสุทัศน์กระแสของเนื้อโลหะเป็นทองผสมวรรณะจะออกเหลืองอมน้ำตาลที่อมเขียวจะมีจำนวนน้อยมี2ขนาดคือขนาดใหญ่และขนาดเล็กแต่พุทธลักษณะองค์พระจะเหมือนกันทุกประการ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ10อันดับสุดยอดพระกริ่ง พระกริ่งรุ่นยอดนิยมของเมืองไทยเห็นได้ว่าพระกริ่งส่วนใหญ่นั้นได้รับการปลุกเสกจากพระเกจิชื่อดังและพระกริ่งยังมีชื่อเสียงในเรื่องพุทธคุณเรียกได้ว่าเป็นพระเครื่องที่นิยมบูชามาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันบางรุ่นองค์ราคาค่อนข้างสูงหลายล้านเลยทีเดียว และบางรุ่นผ่านพิธีพุทธาภิเษกมีเกจิดังร่วมปลุกเสกส่วนอันดับการจัดทำอาจไม่ได้แจ้งราคาองค์พระเพราะทุกองค์ค่อนข้างราคาสูงส่วนจะถูกใจผู้รับชมหรือไม่ผิดพลาดประการใดผู้จัดทำต้องขออภัยณตรงนี้ด้วยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจเพื่อขวัญและกำลังใจ หรือกดคอมเมนต์ใต้วิดีโอด้านล่างสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบจงประสบความสุขความสบายตลอดไปและขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อกำลังใจช่องเล็กๆของเราช่อง montrasaksit ขอบคุณครับ
สโมนาเมนะปันติโตมาตาเปตภโลสสังเมตายปวเนตนา เอเต นะสัจวัญเช นะโห